สวีเดนเป็นประเทศในยุโรปเหนือมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานเริ่มต้นจากยุคไวกิ้งในศตวรรษที่ แปด ถึง สิบเอ็ด ที่ชาวไวกิ้งสวีเดนได้ทำการสำรวจและค้าขายไปทั่วโลกต่อมาในยุคกลางสวีเดนเป็นส่วนหนึ่งของสหภาพคาลมา ซึ่งรวมสวีเดนเดนมาร์กและนอร์เวย์เข้าด้วยกันแต่ในศตวรรษที่ สิบหก สวีเดนแยกตัวออกมาเป็นอาณาจักรอิสระและกลายเป็นมหาอำนาจทางทหารในยุโรปโดยเฉพาะในช่วงสงคราม สามสิบ ปี หนึ่งหกหนึ่งแปด ถึง หนึ่งหกสี่แปด ในศตวรรษที่ สิบแปด ถึง สิบเก้า สวีเดนสูญเสียอำนาจและดินแดนสำคัญให้กับรัสเซียและนอร์เวย์ จากนั้นเข้าสู่ยุคของความเป็นกลางในช่วงสงครามโลกทั้งสองครั้งปัจจุบันสวีเดนเป็นประเทศที่มีความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจสังคมและการพัฒนาเทคโนโลยีและมีชื่อเสียงด้านสวัสดิการสังคมและคุณภาพชีวิตที่ดี สวีเดนเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความก้าวหน้าทางสังคมและเศรษฐกิจมากที่สุดในโลกหลังจากยุคไวกิ้งและการเป็นมหาอำนาจในยุโรปช่วงศตวรรษที่ สิบเจ็ด สวีเดนได้ปรับตัวเข้าสู่ยุคใหม่โดยเน้นความเป็นกลางและสันติภาพโดยเฉพาะในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งและสองซึ่งช่วยให้ประเทศนี้ไม่ถูกทำลายจากสงครามปัจจุบันสวีเดนเป็นประเทศ